หลับตา เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งดีๆสิ มันทำไม่ถนัด งั้นก็นอนลง นอนลง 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 เนี่ยเอาตามา ตามา สองข้าง สองข้าง โตแล้วไม่ต้องให้บอก รู้เรื่องแล้ว เห็นไหม อ้าปาก อ้าปาก อืม อ้าปาก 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 อ้าปากก่อน อ้าปาก มันจะได้ไว อ้าปาก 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 อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวก็เสร็จ เดี๋ยวก็เสร็จ เดี๋ยวแป๊บเดียว เดี๋ยวก็เสร็จ อ่ะ อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งกระพุ้งแก้มเนี่ย กระพุ้งแก้ม เออ เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บเดียว แป๊บเดียว ถ้าเหมือนเมื่อวานน่ะ ทำให้แม่ยังไง เมื่อวานทำไง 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 เมื่อวานทำไงก็ทำงั้น ทำไงก็ทำงั้น อันนี้ใหม่เนาะ เอาอีกแผ่นหนึ่ง แงนหน้าขึ้นไหมแม่ก่อน มันจะได้จบไวๆ นี่จ้ะ ตามาขวด ไม่ต้องแงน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 ขึ้นแงนขึ้นแงนคอขึ้นแงนแงนขึ้นไปนู้นแงนขึ้นไปตรงนู้น มันจะได้ง่าย แงนขึ้นไปเออเก่ง เดี๋ยวสิแม่เช็ดแห้ง นอนลงมันง่ายดี นะครับ ไหนหมูกหมูกไม่ต้องหมูก จมูกไงจมูกไง เออ
พริกตะวันงามวะ
จมูก ฮะอะไรนะ
พริก
งามค่ะมันได้ไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยตาเอาอะไรไปลาดก็ไม่รู้ น้องขอมือหน่อย เสร็จแล้วเนาะ ไหนแม่ดูฟันอีกทีฟันขาวจ่องเลยเสร็จแล้ว ไหนขอบคุณครับทำไงขอบคุณครับสวัสดีครับเปิดไว้เลยก็ได้ค่ะลุง ใช้เลยตามสบาย มาพอแล้ว เอาไม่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  no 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 wait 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 no you know แห้งแล้วอ่ะ you know baby you know baby you know good ไม่ต้องยิงฟันไม่แปรงแล้ว ก่อนเข้ากล้องก็แปรงรอบหนึ่งแล้วเข้าใจไหมคะ นะเด็กดีนะ Good boy โอเค อ่ะไปพอละไปเข้าบ้านนะแม่จะไปดูพ่อทีนี้เนาะ เนาะหม่ำๆหรือยัง อ่ะสวัสดีครับไหนไหนมือขอมือหน่อยขอมือหน่อยมืออยู่ไหนมือเอ๊ะเด็กคนนี้น่าจะไม่มีมือ มีมือไหมเนาะ มีมือไหมเนาะโอ้มีมือเนาะโอ้มีมืออยู่อ่ะข้างนี้ข้างนี้ ไหนข้างนี้หน่อยโชว์ข้างนี้หน่อยสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับข้างนี้หน่อยข้างนี้ไหนมือครับทำดีๆครับอ่าอ่ะไปยืนขึ้นอึ๊บ โอ้อ้วนอ้วนจังเลยเอ้ยล่ะ เขาโชว์ฟันเขาแล้วเขาเขาบอกเขาว่าหล่อดูดิไหนดูยิงฟันหน่อยยิงฟันดูดูขอขอขอดูฟันหน่อยฟันฟัน ว้ายิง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 ยิ้มยิ้มก็ได้ยิ้มก็ได้ว้าว หล่อจัง ฝากคลิปน้องดี้ด้วยนะคะทุกท่าน ฝากคลิปเบบี้บอยหน่อยนะคะ ไป โอ้โอ้โอ้ yes yes อ่าแบบแบบแม่จะไปสไลด์ผักแล้วเข้าตู้เย็นไว้ให้กินกรอบๆเพราะชอบกินผักค่ะชอบอืมให้รางวัลนี่มา มาให้รางวัลน่ะให้รางวัลเด็กเก่งไง ให้ความร่วมมือเนาะสุขภาพตัวเองก็จะได้แข็งแรง แข็งแรง ตัวเองก็จะได้แข็งแรงไงคะ นี่ค่ะหัวสังเกตคิ้วนางนะคะนางชอบเขียนคิ้วนั่นนั่นนั่นคิ้วนาง ไปไปนะคะ ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากคลิปน้องบัดดี้ด้วยนะคะ น้องบัดดี้แจ็ครัสเซลแจ็ครัสเซลสองขวบค่ะ นะคะอ่า ช่วยงานพ่อก็ได้แล้วนะคะหยิบแพมเพิร์สให้พ่อก็ได้แล้ว เนาะหยิบผ้าก็ได้ อ่ะดูแลงูดูแลพ่อเมานะคะ ดูแลงูอย่าได้เข้ามาบ้านฉันนะฉันจะจัดการกับพวกเธอเช่นเช่นอะไรนะเช่นอะไรนะเช่นหนูใช่ป่ะ เช่นงูใช่ป่ะเธอจะจัดการทันทีใช่ป่ะลูกปล่อยเขาออกไปนะไม่ต้องทำร้ายเขาเพียงแต่บอกเขาว่าอย่ามายุ่งกับบ้านพ่อแม่ฉันนะพ่อฉันเดินไม่ได้ เดี๋ยวเธอมากัดพ่อฉัน แล้วแล้วฉันฉันจะทำไงฉันรักพ่อฉันนะ นะลูกนะนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวสิฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ ฝากเนื้อฝากตัวบัดดี้ด้วยครับ น้องบัดดี้เอง ลูกแม่สาววาลินค่ะ ไปหรือยัง ไปยังอ่ะลุกขึ้น เดี๋ยวก็จะไปวิ่งออกกำลังกายตอนพ่อใหญ่อาบน้ำนะคะพ่อใหญ่ก็จะบอกว่าหยิบผ้าให้หน่อยนะเหมือนกับ อ่าหาวิธีให้เธอได้วิ่งเนาะเพราะเธออ้วนเธอกินอาหารเม็ด บ้าง สลับกับอกไก่บ้างนู่นเนี่ยนั่นถ้าพี่ๆรู้ว่าต้องให้อาหารน้องแบบไหนแนะนำด้วยนะคะ อ่าแนะนำให้ได้นะคะว่าต้องทำยังไง นะคะ อะไรยังไงสำหรับตัวน้องแม่สาวาก็ไม่มีความรู้อะไรมากอ่าส่วนใหญ่ก็จะ ทำอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะแปรงฟันเช็ดหน้าเช็ดหูอะไรประมาณนี้ให้น้องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไป ไป ไปเนาะไปเนาะไม่ได้ทำงานอย่างอื่นอีก วันนี้คุณลุงมาล้างรถให้แม่คุณลุงมาล้างรถให้พ่อ ขอบคุณคุณลุงอ๋องด้วยนะคะ